สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมนำเอาเหรียญพระเครื่องนะครับมาให้ท่านชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ รูปที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือนะครับ หลวงปู่ผลนะครับหลวงปู่ผล หรือ หรือ Phrakru Thammachakchayodom นะครับนะหลวงหรือหลวงหลวงปู่ผลนะครับท่านเป็นเป็นเหรียญที่ฉลองอายุครบ แปดสิบ ปีของท่านนะครับครับ ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ จะมีรูปพระพระสังกัจจายน์นะครับ แล้วก็มีอักษรจารึกว่าณชาลิตินะครับณชาลิตินะครับนะฮะ Wat Dakkhanon นะครับ จังหวัดชัยนาท Wat Dakkhanon จังหวัดชัยนาทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ชิดนะครับนะครับ เป็นรูปพระสังกัจจายน์นะครับสังกัจจายน์และอักษรสี่ตัวนะครับ เป็นภาษาบาลีนะคือ ณชาลีตินะครับนะครับณชาลีติ